ถ้าใครจะด่าใครจะว่านี่เราก็ไม่ได้สงสารหรอกเพียงพูดให้ฟังแค่นั้น พอด่าเราก็ไม่รับ จะสาปแช่งหลวงปู่ก็สาปแช่งคำสาปแช่งคำดุด่าว่ากล่าวหลวงปู่นั้นก็คืนกลับสู่ผู้ที่ด่าผู้ที่สาปแช่งหลวงปู่ซะเพราะหลวงปู่ไม่รับ เห็นไหมล่ะ ทำไมจึงไม่รับ หลวงปู่ไม่ประทุษร้ายตอบไง ผู้ประทุษร้าย ก็ต้องก็ต้องรับสิ่งนั้นตอบสนองคืนไป ประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายตอบมีโทษหนักเห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินะ หลวงปู่ไม่ได้ประทุษร้ายตอบใครนะนี่คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้พูดให้ฟังแค่นั้น นั่นน่ะ ยกย่องสรรเสริญเทิดทูนหลวงปู่หลวงปู่ก็ไม่รับ สิ่งที่ดีๆกลุ่มนั้นคืนสู่ลูกเถิด เนี่ย เพราะหลวงปู่ไม่รับอะไรเลยอ่ะ เพราะหลวงปู่อยู่ตามความเป็นจริงแห่งหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไม่อยากเห็นพวกพวกอปีมาทำลายศาสนา ใครจะด่าใครจะตำหนิ ใครจะสาปแช่งหลวงปู่ไม่รับนะ คำด่าคำติฉินนินนาไอ้คำติฉินนินทาคำสาปแช่งหลวงปู่นั้นขอให้คืนกลับ สู่ผู้ที่สาปแช่งหลวงปู่ สู่ผู้ที่ดูด่าว่ากล่าวหลวงปู่กลับคืนไปหมด กลับคืนสู่ผู้ที่ตำหนิหลวงปู่กลับคืนให้หมด ไปอยู่กับพวกนั้น วิบัติก็ให้เกิดกับพวกนั้น สิ่งที่ไม่ดีก็กลับคืนสู่พวกนั้นทั้งหมดหลวงปู่ไม่รับ ผู้ที่สาธุการกับหลวงปู่ เซ่ซองสรรเสริญหลวงปู่สาธุการด้วย เอาใจช่วย ทั้งกราบ สารพัดด้วยความเคารพ สิ่งดีๆนี้หลวงปู่ก็ไม่รับ คืนสู่ลูกหมดซะ สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐคืนหมดลูกเอาไปเลย หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่รับจะไปพระนิพพาน พระนิพพานต้องไม่รับใดๆทั้งสิ้น การยกย่องสรรเสริญก็ห้ามรับ คือบุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอา คำติฉินนินทาก็ไม่เอาคำยกย่องสรรเสริญก็ไม่เอาสุขทุกข์สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอา เสื่อมก็ไม่เอาเจริญก็ไม่เอา นั่นแหละถ้าใครยกย่องสรรเสริญสาธุการ ก็คืนสู่ลูกทั้งหมดซะ ให้พร้อมด้วยมหาบุญมหากุศลสิ่งไหนที่เทิดทูนยกย่องสรรเสริญหลวงปู่ก็คืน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 สู่ลูกหมดซะ หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่รับคำติฉินนินทาก็ตาม ไม่รับคืนสู่ผู้นั้นทั้งหมด เป็นอย่างนั้นเพราะหลวงปู่จะไปพระนิพพาน บวชมาเพื่อสิ่งเดียวเท่านั้น ไม่ได้บวชมาเพื่อก่อภพก่อชาติไม่ได้บวชมาเพื่ออยากเด่นอยากดังไม่ไม่ไม่ได้บวชมาเพื่อไปดูด่าว่ากล่าวคนนั้นคนนี้ไม่มี ฟังให้เป็นด้วย หลวงปู่ได้ด่าใครล่ะ ลูกเทศเป็นกลางๆที่สุดนี่คือธรรมนี่คือวินัย ไม่อยากเห็นพระเรียนซ้ำๆมาทำลายศาสนาที่เป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกปลอมบวชพวกนั้น พวกเราจะให้พวกนั้นมาฆ่าพวกเราหรืองั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกเราล่ะหรือเป็นตัวของพวกเธอเองล่ะ ถูกพระเปรตพระผีพวกนี้ทำปูยี่ปูยำทำลายไปแล้วพวกเธอจะมีความรู้สึกยังไง ทรัพย์สมบัติที่พวกเธอหามาได้ด้วยความลำบากยากเย็นถูกพระพวกนี้ ไปช่อไปโกงหรือไปปล้นไปจี้ไปฆ่าเอาจะว่ายังไง หลวงปู่จะถามเลยนะ ถ้าว่าหลวงปู่ผิดหลวงปู่ก็ยอมรับทั้งหมดนะ คือยอมรับคำว่าผิดคำว่าถูกคำอะไรคือยอมรับฟัง แต่สิ่งผิดสิ่งถูกนั้นก็ขอให้คืนกลับสู่พวกเธอซะหลวงปู่ไม่รับไง แต่ยอมรับฟังแค่นั้นแต่ใจไม่ยอมรับเพราะหลวงปู่จะไปพระนิพพาน ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ ยืนเดินนั่งนอนผู้คิดดื่มทำ มีจิตที่ตรงต่อพระนิพพานตรงต่อพระนิพพาน เทศแต่ละบทแต่ละบาทก็ตรงต่อพระนิพพานตรงต่อพระนิพพาน ไม่ได้เทศเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอไม่ได้เทศเพื่อแตกให้แตกแยกสามัคคีแต่เทศเพื่อให้รวมกันที่ธรรมที่วินัยเพื่อความสามัคคี สิ่งที่หมู่คณะครูบาอาจารย์ด่าผมบัสดิกาด่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้คืนทั้งหมดนะ ด่าเท่าหนึ่งคืนร้อยเท่าพันเท่า ผู้ที่ชมผู้ที่ยกย่องสรรเสริญผู้ที่สาธุการ ก็คืนไปร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่า เพราะหลวงปู่ไม่รับไง ถ้าว่าเป็นต้นไม้ ก็เหมือนต้นไม้ไม่มีชีวิต เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วเหมือนท่อนไม้ท่อนซุง ไม่ยอมรับน้ำ ไม่ยอมรับปุ๋ย ไม่ยอมรับสิ่งใดๆที่ทำให้งอกงามงอกเงย เพราะเมืองพระนิพพานนั้นต้องดับทุกสิ่งอย่าง ไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยไปพรวนให้สง่างามให้งอก เพราะไม่มีคำว่างอกขึ้นมาอีก ไม่มีเมล็ด ไม่มีรากแก้วรากฝอย ไม่มีกิ่งก้านใบที่สง่างามเหมือนต้นไม้ตายสนิท เป็นอย่างนั้น แล้วจะเอาอะไรก็ใครล่ะ นั่นเวลา อุบาสกอุบาสิกาสาธุการ คำสาธุการก็คืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่า หมู่คณะดาอุบาสกอุบาสิกาด่าผม ก็คืนร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเพราะไม่เอาสักอย่าง จะไปพระนิพพานเพราะพระนิพพานไม่มี สิ่งนี้อยู่ในเมืองพระนิพพาน พระนิพพานนั้น ไม่มีคำว่างอกงามงอกเงย อะไรให้เห็นอีก ข้าวก็เป็นเหมือนนี่ไม่ได้ข้าวสาร ไม้ก็เหมือนที่ไม้ตายสนิท ไม่มีรากแก้วไม่มีรากฝอย นั่นเป็นอย่างนั้น หลักธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่เลิศที่ประเสริฐ ถ้าพวกเราประพฤติปฏิบัติตามรักษาไว้ สว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาล ด่าก็ด่าหลวงปู่ก็ไม่ว่าอะไร หลวงปู่ไม่รับไง ที่ฉินนินทาจะด่าสาปแช่ง ก็ขอให้คืนสู่พวกท่านทั้งหลายร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่า ผู้ที่ยกย่องสรรเสริญสาธุการด้วยก็ขอให้คืนสู่ลูกทุกคนร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่า ได้รับสิ่งแต่ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆในปัจจุบันให้มันเห็น ว่านี่คือความเป็นจริงบุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง กามโลกกามโลกรูปโลกและอรูปโลกมีจริง ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เทศไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ เหมือนที่ท่านทั้งหลาย พิมพ์มาด่าหลวงปู่ เราต้องเข้าใจเรื่องหลักคำสอนพระพุทธเจ้าด้วย ว่าพระพุทธเจ้าสมควรหรือไม่สมควรจุดใดบ้าง ถ้าไม่สนใจเลยพระพุทธเจ้าก็คงจะเข้าป่าปั๊บให้พระเทวทัตเป็นผู้ดูแลไปแล้ว และให้ศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาครอบครองไปหมดแล้ว ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปโปรด ไปโต้วาที แต่ละศาสนาแต่ละศาสนาพวกพราหมณ์บ้างพวกนิคนบ้างพวกอะไรบ้างพวกเราก็เรียนกันทุกคนนี่นะ นั่นไม่ใช่ว่าใครจะดีก็ดีไปใครจะชั่วก็ชั่วไป ไปด่าแต่คนอื่น ด่าแต่พวกกันเอง ไม่ดูใจของตัวเองว่าก็ดูตลอดไงดูทั้งใจด้วยดูทั้งกายด้วย ดูทุกสิ่งทุกอย่างด้วยว่าสมควรไม่สมควร ว่าพระพุทธเจ้ากระทำมาแบบไหนคณะสงฆ์สาวกพากระทำมาแบบไหน ไม่มีคำว่าทิฏฐิมานะกับใครคนนั้นคนนี้ ผู้ประทุษร้าย ต่อผู้ที่ไม่ประทุษร้ายตอบมีกรรมหนักนะ หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่เคยประทุษร้ายใครใดๆทั้งสิ้น แต่ที่เทศนี้ ฟังให้เป็นธรรมด้วยเทศเป็นกลางที่สุดนะเพื่อขอสามัคคีเท่านั้น ไม่อยากเห็นพระชั่วมากๆอยู่ในพระพุทธศาสนา เปิดหูเปิดตาพวกเราที่เป็นพระดีและบาสิกาดีมารวมตัวกันดีกว่า อย่าพากันหลับหูหลับตาว่าช่างก็เถอะ ใครจะชั่วแล้วก็ไม่เห็นละหลับหูหลับตาอยู่นี่แหละ เรื่องของใครเรื่องของมันนี่เรื่องของข้าพเจ้าก็จะว่า มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราอยู่ด้วยกับเขา จะนั่งหลับหูหลับตาให้เขามาเคกบาลมาทุบหัวให้ตายอย่างนั้นเหรอ ไม่มีในหลักคำสอนนะ นี่ความเป็นจริง ก็คือเอาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า